สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พามากราบนมัสการอดีตหลวงปู่เจ้าวาด วัดบูรพาบ้านโพนงาม ที่เห็นรูปปั้นหินทราย นั่งอยู่นี้ก็คือรูปปั้นของหลวงปู่หอมสิริจันโท อดีตหลวงปู่อดีตหลวงพ่อเจ้าวาด วัดบูรพาบ้านโพนงาม ส่วนที่เห็นเป็นธาตุเป็นเจดีย์องค์เล็กๆซ้ายขวาก็เป็นอดีต เจ้าวาดเช่นเดียวกันเป็นเจดีย์บรรจุ อัฐิของอดีตหลวงปู่เจ้าวาด เฉพาะหลวงปู่หอม สิริจันโท นี้ท่านเป็น พระสงฆ์ที่ น่าเคารพน่าบูชาเป็นสุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่งทีเดียว เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ย ประชาชนย่านนี้ก็จะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะหลวงปู่หอมสิริจันโท ท่านมีปฏิปทาเป็นที่น่าศรัทธาน่าเลื่อมใส ของญาติโยม ท่านเป็นผู้สร้างอุโบสถ วัดบูรพาบ้านโพนงาม เป็นอุโบสถ งดงาม อีกหลังหนึ่งในสมัยนั้นก็ถือว่างดงาม ท่านได้พาญาติโยมนั่งเกวียน ออกไปแผ่จตุปัจจัยนะมาเป็นทุนในการก่อสร้างจนสำเร็จเสร็จสิ้น กล่าวกันว่าหลวงปู่หอมสิริจันโทนี้ท่านเป็นนักก่อสร้าง สร้างเสนาสนะสร้างวัดสร้างวาไว้หลายวัดทีเดียว มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งนะท่าน ไปขอแผ่ไม้ จากชาวบ้านมาทำ ประตูมาทำ เครื่องในการก่อสร้างอุโบสถ ก็มีลมพายุพัดมา ลมพายุนั้นพัดเอาสังกะสีหลังคา ของชาวบ้านที่ชาวบ้านไปมุงตามเถียงนานะ ปลิวมาหาท่านในขณะที่ท่านกำลังยืนถากไม้อยู่ สังกะสีก็ ตกลงมา เสียบที่สีข้างของท่าน ท่านกลิ้งลงจากขอนไม้ และก็ลุกขึ้นมา ปัดขี้ฝุ่น ออกจากตัวแล้วก็ถากไม้ต่อไป เฉยโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ก็เรียกว่าเป็นน่าอัศจรรย์ถ้าเป็น อย่างเราท่านก็คงจะสิ้นชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้น ในด้าน ความศรัทธาที่มีต่อท่าน ของญาติของโยมเนี่ยก็เรียกว่าศรัทธาหลวงปู่หอมมากนะฮะ เป็นที่รู้จักกัน ในย่านเขตตำบลแวงและก็เขต ใกล้เคียงหลวงปู่หอมสิริจันโท ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นพระประธานในวิหาร ของวัดบูรพาบ้านโพนงาม เป็นพระ ประธานที่สวยงามรูปหนึ่ง เป็นพระพุทธชินราชจำลองนะ ซึ่งศรัทธาญาติโยมได้สร้างไว้เป็นที่เคารพสักการะบูชา เรียกว่า เป็นองค์ที่สวยงามมากอีกองค์หนึ่งเพราะว่าพระพุทธรูปชินราชนี่เป็นที่สักการะบูชาของทาง ของชาวไทยทั่วประเทศอยู่แล้ว นะที่วัด หลวงพ่อพุทธชินราชนะซ้ายขวาก็จะเป็นพระโมคคัลลานะสารีบุตร ซึ่ง อายุในการก่อสร้างก็ไม่นานนะก็ประมาณ30กว่าปีที่แล้ว 30 ปีที่ผ่านมานะพระพุทธรูปองค์นี้ก็ สวยงาม ตรงตามพุทธลักษณะใบหน้าเอิบอิ่ม นะพระพักตร์ผุดพอง ยิ้ม น้อยๆมีเมตตานะญาติโยมอยากจะมากราบมาไหว้ก็เชิญนะฮะ ที่วัดบูรพาบ้านโพนงามนะเป็นพระพุทธรูปที่ สวยงามทีเดียว นะ อันนี้ก็เป็นวิหารสำหรับ ใช้ในการ ปฏิบัติธรรมทำวัดสวดมนต์ และก็ ทำกิจกรรมต่างๆอบรมนักเรียนอบรมพระสงฆ์บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนก็จะใช้วิหารหลังนี้ นะที่ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธชินราชจำลอง องค์สวยงามเวลาเรากราบพระก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เหมือนกับคำที่ท่านกล่าวไว้บอกว่า กราบพระพุทธอย่าสะดุดทองคำกราบพระธรรม อย่าตำใบลาน กราบพระสงฆ์ระวังจะชนลูกชาวบ้านนะเรากราบพระแล้วก็น้อมเอาคุณของพระรัตนตรัย มาไว้ในจิตในใจเรากราบครั้งที่หนึ่งก็ระลึกถึง องค์พระพุทธเจ้าพุทโธเมนาโถพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบครั้งที่สองก็ระลึกถึงคุณพระธรรมธัมโมเมนาโถพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบลงครั้งที่สามก็ระลึกถึงพระสงฆ์ พระสังฆเจ้าพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเราอย่างนี้ ก็เรียกว่ากราบถูกต้อง ก็ฝากให้ท่านทั้งหลาย ไว้ได้ชื่นชมร่วมกันในการนำกราบไหว้ หลวงพ่ออดีตหลวงปู่เจ้าอาวาสและก็พระประธานในวิหาร ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านทุกคนธรรมสวัสดี